สวัสดีจ้า อันนี้หน้าบ้านพี่รันนะ เห็นเปล่า ต้นส้ม สวยไหม พี่รันกำลังออกไปทำงานนะคะ นี่ อันนี้บ้านพี่รัน ตึกที่พี่รันอยู่ ก็ปั่นจักรยานไปนั่นแหละ แต่ก็ เดี๋ยวขอทำคลิปคุยเรื่องลูกสาวก่อน แป๊บหนึ่ง วันนี้ลูกสาวก็เล่นที่ระยองนะคะ ปลวกแดง อุ๋งอิ๋งเล่นที่ระยองจ้ะ ก็ FC เต็มอายะ FC เต็มอายะคือเก่าจ้ะ นี่ทาง พี่รันชอบประเทศญี่ปุ่นแบบนี้แหละ บรรยากาศมันดีไง บรรยากาศมันดีมากเลย แล้วมันก็ปลอดภัยด้วย แต่เราก็ต้องระวังตัวนะ ไม่ใช่เราไม่ระวังตัว แล้วญี่ปุ่นเขาไม่ชอบเสียงดัง อันนี้ก็สวนสนุก สวนสนุก นี่ อันนี้พี่รันก็จะพาเดินนะ พาเดินถนนให้ดูว่า เออ ถนนที่พี่รันไปทำงานเป็นแบบนี้ เนี่ย เวลาประมาณ อันนี้ก็เวลาก็ประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง วันนี้พี่รันเข้าดึกหน่อย ก็ไม่มีผู้คนเดิน บ้านเราก็ถ้ามีสาวน้อย หรือมีการแสดงที่ไหนมันก็จะคึกคัก เป็นกรณีพิเศษ สำหรับญี่ปุ่นนี่เขาไม่มีนะ เขาไม่ได้คึกคักตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนบ้านเราอะ เออ วันนี้พี่รันขึ้นไลฟ์ ขอบคุณ FC ขอบคุณ FC ทุกกำลังใจ สายยืนหนึ่งกลุ่มพลังเงียบ แม่รันว่าเด็กๆที่เขาได้มาลัย เราก็ยินดีกับเขาด้วยนะ ไม่ว่าจะวงหนึ่งวงสอง ถ้าเขาได้มาลัย มันก็เป็นบุญวาสนาของเขาอะ แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งนะ สำหรับลูกสาวเราเนี่ย เขาได้ประจำอยู่แล้วล่ะ ยิ่งวันนี้นะ แม่รันว่าเก็บเห็ดไม่หวัดไม่ไหวอะ ที่ปลวกแดงอะ <laughs> สนามปราบเซียนอะ และยิ่งวันนี้เป็นวันศุกร์ด้วย พรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ด้วย เออ แล้วพรุ่งนี้เล่นที่ชลบุรี พรุ่งนี้เล่นที่ชลบุรี ตรงนี้เป็นยิมนะ เนี่ย หน้าบ้านพี่รันเนี่ยเป็นสปอร์ต เห็นไหม เขาเขียนภาษาญี่ปุ่นไหม เขาบอกสปอร์ต สปอร์ต เป็นที่ว่ายน้ำ ตรงนี้เป็นที่ว่ายน้ำ มีเด็กด้วย มีเด็กเล่นยูโด เล่นคาราเต้ เล่นยูโดด้วยนะ แต่แม่รันไม่เคยเข้า เดี๋ยวจะเริ่มออกมาเข้าแล้วล่ะ เริ่มมาออก ออกกำลังกายแล้วล่ะ เพราะอายุเรามากขึ้น แล้วก็สุดยอดอะนะ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยแหละ ลูกสาวเรา วันนี้ ลองทายซิว่าลูกสาวเราจะใส่ชุดสีอะไร แล้วก็อุ๋งอิ๋งไลฟ์ขึ้นไลฟ์เมื่อวานนี้นะคะ ทะลุ 30,000 30,000 กว่า ทะลุ โอ้ เดี๋ยวนะ พี่รันก็มันไม่มีเวลาน่ะนะ มันก็ต้อง แม่รันว่าได้ชมบรรยากาศตอนเวลา 3 ทุ่ม ประมาณ 3 ทุ่มนิดๆ นี่เขามีไอ้นี่ด้วยนะ เห็นไหม เขามีสวนด้วย สวนกะหล่ำ <laughs> เขาปลูกอะ ปลูกกะหล่ำอะ สวยไหม เป็นสวนกะหล่ำเนี่ย เห็นไหม ที่ดินญี่ปุ่นแพงมากเลย นี่ก็ข้างๆ บ้าน มันก็ตรงนี้ก็ยิม ตรงนี้ยิม นี่ข้างๆ บ้าน ก็ฝากดูคลิปด้วยนะคะ ถ้าพี่รันไม่ได้ขึ้นไลฟ์ เพราะยิ่งอาทิตย์จันทร์อย่างเงี้ย แม่รันยิ่งมีนัดหมอ เราก็จะมีโอกาสตอนที่เวลาเราได้ขึ้น เราก็ได้มาพูดคุยเรื่องลูกสาวนั่นแหละ เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ทางใจนะ ใคร FC ที่เข้ามาช่องแม่รันก็ อยากให้เป็นมิตรกันนะ อยากให้เป็นมิตรกัน เป็นมิตรภาพที่ดี เด็กคนไหนที่เขาได้มาลัยสาวน้อยลำเพลินโชว์ หรือว่าเด็กในสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขาได้มาลัย เราก็ยินดีกับเด็กๆ เพราะเป็นบุญวาสนาของเขา สำหรับลูกสาวเรา สำหรับอุ๋งอิ๋งอะ อุ๋งอิ๋งเขามีบุญวาสนา เขาเป็นอดีตชาติเขาทำบุญไว้เยอะ ชาตินี้ลูกสาวเราก็หนึ่ง ยืนหนึ่ง เป็นหนึ่ง เทพธิดาแห่งโชคลาภ เทพธิดาราชินีพันล้านแห่งภาคอีสาน เราเพียงแต่ดูอยู่ห่างๆ ซัพพอร์ตลูกสาวเราเล็กๆ น้อยๆ ให้กำลังใจ เป็นเรื่องปกติธรรมดานะแม่รันว่าศิลปินนักร้องที่จะมีพ่อฮักแม่ฮัก พร้อมจะซัพพอร์ต เพราะเมื่อก่อนเห็นไหมครับ พุ่มพวง ดวงจันทร์ สายัณห์ สัญญา ยอดรักสลักใจ เวลาเขาไปเล่นที่ไหน เขาก็มีมาลัยคล้องคอเต็มคอล้นคอ ใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับอุ๋งอิ๋งอะ เขาเป็นหนึ่งเดียว เพชรน้ำหนึ่ง เพชรเม็ดงาม ที่พ่อโจเขาเจียระไน แล้วก็ยินดีกับน้องโจด้วยนะ ที่จะทำสินค้าใหม่ๆ ในแบรนด์ของสาวน้อย เห็นบอกจะทำเครื่องสำอาง ก็ FC มาพูดกันในไลฟ์สดช่องพี่รันนั่นแหละ วันนี้ แล้วก็ทุก FC ทุกท่านก็จะ support น้องโจ แม่รันว่ามันถึงเวลาที่จะทำนะ แต่ทำแล้วมันต้องได้มาตรฐาน อย่างน้องโจเขาก็พูดตอนไลฟ์เขาไลฟ์สดเขาบอกเวลาเขาจะทำมันก็ต้องได้มาตรฐานของ ให้ได้มาตรฐานแล้วก็ให้ใช้ได้ผลแล้วก็ให้ใช้ได้ดีแล้วก็ถูก ราคาประหยัด จับต้องได้ แม่รันจะคอย support นะ แล้วก็ support ตลอดไปอ่ะสำหรับพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีตลอดไปอ่ะยินดีกับน้องโจด้วยนะ สินค้าที่น้องโจจะ ผลิตขึ้นมาในแบรนด์ของสาวน้อย แล้วก็ลูกสาวด้วย รัตนาพรแบรนด์ แล้วก็กลุ่มปิด 0619393915 3 วัน 199 บาท 2 วัน 200 1 วัน 109 บาท ติดต่อกันได้เลยจ้ะ 0619393915 นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องโจ เป็นกำลังใจพ่อลูกคู่บุญคู่บารมีเสมอ รักลูกสาว ยืนหนึ่ง รักเธอไม่มีข้อแม้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เรามาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ฝากดูคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากจ้ะ บ๊ายบาย